สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมมือถือแนวกีฬากันอีกเกมหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเกมกอล์ฟนะครับ ชื่อเกมว่า Perfect Swing Golf นั่นเอง ตัวเกมเนี่ยเปิดให้โหลดอยู่บน store ไทยด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับภาษาไทย ใครที่ชอบเกมแนวกอล์ฟนะครับ ก็โหลดเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นออนไลน์กับคนทั่วโลกได้เลยนะครับ ค่อนข้างสมจริงมากๆนะครับ แล้วก็ภาพสวยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับผมอ่าลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android สามารถเล่นได้นะครับ ตัวเกมมันก็อาจจะมีเตือนมาบ้างนะว่า เราจะต้องทำการเนี่ยเชื่อมโยงบัญชีนะครับ แต่ว่าของผมเชื่อมโยงไม่ได้ไม่รู้มันเป็นอะไร ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ เราก็เข้ามาดูได้นะครับว่าอาจจะตั้งค่าแบบไหนนะครับ กราฟิกก็สามารถปรับได้สูงสุดเนี่ยตามนี้นะครับผมเออนะเนี่ยมีสถิติบอกนะครับ บันทึกอะไรก็มีบอกอยู่นะครับผมตัวเกมนะครับเมนูมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ฮะชุดต่างๆนะครับให้เราได้ลองใส่ได้นะครับ ผมเป็นชุดแฟชั่นของตัวเกมนั่นเองนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเสียเงินในการซื้อหรือว่าใช้เพชรในการซื้อนะ มันก็จะมีแพ็คอยู่นะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะกางกงกางเกงอะไรอย่างนี้นะครับผมถุงมือเออนะครับอืมไม้กงไม้กอล์ฟนะครับก็มีเหมือนกันนะครับผมกระโปรงกระเป๋านะฮะเปลี่ยนได้นะครับอืมอันนี้จะค่อนข้างสมจริงจะแตกต่างจากปังย่านะ <laughs> นะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของการแข่งขันนะครับก็จะมีแบบแมตช์แข่งขันแบบอาชีพนะครับแมตช์แข่งขันแบบอาชีพเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันกับ พวกบอทต่างๆนะครับผมเออกดเข้ามาเนี่ยมันจะมีให้เราแข่งไปตามด่านอยู่เห็นไหมฮะมันจะมีแบบว่าเนี่ยด่านขาวด่านฟ้าด่านดำนะครับซึ่งก็ค่อยๆแข่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะปลดล็อกมานั่นเองนะครับผมก็จะมีของรางวัลมาให้มี เอ เอ็กซ์ พี มาให้นะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของแมตช์นะครับในส่วนของแมตช์ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแข่งกับผู้คนอื่นๆทั่วโลกได้นะครับผมนี่ฮะมันก็จะมีของรางวัลมาให้นะครับเนี่ยรางวัลอันนี้นะครับผมก็จะเป็นเอ่อเนี่ยฮะแบบนี้นะครับที่เราจะได้นะครับเราสามารถที่จะเอาไปแลกซื้อพวกเอ่อของต่างๆในเกมได้นะครับรวมถึงเพชรตรงนี้เราก็จะได้ด้วยนะครับมันจะมีมาให้ทุกวันนะครับเนี่ยร้านค้าเกียรติยศนะครับเราสามารถที่จะได้ของที่เราได้เนี่ยตรงนี้ครับสะสมไปเรื่อยแล้วก็เอามาซื้อของตามนี้เลยนะครับผมประมาณนั้นนะฮะอ่ะทีนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์ก็จะแข่งกับคนทั่วโลกเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะใช้เพชรในการเข้าแข่งขันนะครับเนี่ยก็จะเป็นเพชรตรงนี้นะครับแล้วก็แข่งเพียงแค่ครั้งเดียวมั้งที่ผมลองไปนะก็คือรู้ผลเลยนะครับใครที่ได้แบบคะแนนดีที่สุดก็จะชนะไปประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปแข่งแบบว่าเอ่ออันไหนดีเนาะ แข่งแบบอันนี้เลยแล้วกันนะครับ ทัวร์นาเมนต์เลยนะครับ ก็ใช้เพชรเลยนะครับ อืม แต่ว่าเอ่อผมคิดว่าผมสู้เขาไม่ได้หรอกนะฮะไปดูนะ เออ มา จัดไปนะครับผม นี่ ฟึบ โอเค ลุยเลย ฮะ
Good shot.
นี่ครับ ในส่วนของการตีเนี่ย ตัวเกมมันก็จะมีการสอนอยู่แล้วแหละนะครับ ว่ามันตียังไงนะครับ เห็นไหม มันจะมีคนออนไลน์อยู่นะครับ เนี่ย มันจะมีชื่อบอกอยู่นะครับ ว่าเราไปเล่นกับใครบ้างนะครับผม อืม รู้สึกโหมดนี้เนี่ย เอ่อ จะต้องแข่งให้จบนะ เออ ผมจำผิดนะครับ ต้องเป็นอีกโหมดหนึ่งนะ ที่แบบว่า เอ่อ เราจะต้องเล่นแค่ครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม อืม คะแนนดีที่สุดก็จะได้ไปอะไรเงี้ย แต่ว่าโหมดนี้เนี่ยจะต้องแข่งให้ครบก่อนนะครับ อืม ครบตามหลุมที่มันบอกอะ่ะ
Perfect shot.
เออ แข่งกี่หลุมนะ สามหลุมเนาะ เออ นะครับ เนี่ยตีไปเรื่อยๆครับผม ปึ๊บ คือเป็นบรรยากาศแบบเกมกอล์ฟแบบว่า เออ สมจริง
Fairway.
นะครับผม ภาพก็สวยด้วยนะฮะ นี่ โอเค มา สังเกตลมด้วยนะครับ ลมด้านบนนะฮะ เนี่ย ลมตรงนี้นะครับผม มันจะมีบอกอยู่นะครับ เออ ก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับ ปรับไม้ได้นะครับผม เราจะปรับไม้ประมาณไหนนะครับ แล้วก็ปรับเอานะฮะ โอเค ไป ตีไปครับผม
Good shot.
นี่ เนี่ย เห็นไหมลมมันจะพัด เห็นป่ะ ลูกกอล์ฟมันจะแบบเบี้ยวๆนิดนึงนะครับผม โอ้โห โคตรไกลอ่ะ ไหวหรือเปล่าวะเนี่ย
Green.
มา ลองดูครับผม
Birdie chance.
อือหือ โคตรไกล ถ้าลงนี่แบบเทพมากเลยนะ บอกเลย อ่ะ ตีไปเลยครับผม
Great shot.
<laughs> ลงนี่เทพอ่ะ จริงๆ เออ อ่ะ โอเค มากองกันอยู่ตรงนี้ครับแต่ละคน อ่ะ จัดไปฮะ มันก็คนที่แบบเคยเล่นปังย่าอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเคยเล่นเกมกอล์ฟอยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะแบบอ่านลายไม่ยากเนาะ ว่าแบบ เออ ลายมันอ่านแบบไหนยังไงนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวเกมมันจะมีสอนบอกอยู่นะครับผม อืม โอเค มา อันนี้ เอ่อ ปรับไม้ได้นะครับ เนี่ย ปรับเป็นไดฟ์เลยนะครับผม แล้วก็ให้มันตีอย่างเงี้ย อุ๊ย แต่ว่าลมส่งนี่หว่า อืม ลมส่งด้วยนะเนี่ย อาจจะไกลนิดนึงนะ อ่ะ เอาประมาณนี้ ปึ๊บ ลมส่งบวกสามเนี่ย
Perfect shot.
ปึ๊บ เลยปะเนี่ย โอ้โห เลยโคตรไกล ผมไปอยู่กับคนนี้เลยอะ <laughs>
Rough.
โอ้โห แทนที่จะได้ลงกรีนนะฮะ กลายเป็นอย่างนั้นซะงั้นอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ตีไป ปึ๊บ
Good shot.
โอเค good job อุ้ย เกือบลง เกือบลง อุ้ยยะ มีภาพช้าด้วย โอ้โห
Green.
<laughs> เรียบร้อยฮะ อันนี้
Par chance.
อ่ะ ยังเป็นพาอยู่นะครับ ถือว่ายังพอได้อยู่นะ ปึ๊บ โอเค ไป
Great shot.
โอ้ย ตายละ โบกี้ครับผม จบแล้วงานนี้ อ่ะ เรียบร้อยครับโบกี้ครับผม <laughs> โอ้จบข่าว โอ้คนอื่นเขามีบวกศูนย์อยู่เลยผมนี่บวกหนึ่งแล้วเอาละครับหลุมสุดท้ายครับผม อ่ะมา จัดไป นี่ เราสามารถที่จะแบบทำอย่างนี้ด้วยนะให้ลูกมันโค้งนะครับผมเนี่ย ปึ๊บ นี่ให้ลูกมันโค้งได้นะครับนิดหน่อย อืม ตี perfect โคตรยากเลย ตัวเกมเนี่ยสามารถที่จะไปเปิดหาไม้ใหม่ๆอะไรเงี้ยได้นะครับผมแล้วก็ปรับแต่งอะไรเงี้ยนะครับให้มันแบบว่าดูดีขึ้นนะครับผมเล่นได้โอเคขึ้นอะไรเงี้ยตีได้ดีขึ้นนะครับ อืม โอเคมา ตี บูม จัดไป เอาละเราก็ไปอยู่พร้อมๆกันกับพวกนี้แหละ โอเค เอาละทีนี้พยายามนิดนึง เอียงนิดหน่อยก็ได้มั้ง อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ตีไปครับ ฟึบโอ้ยไม่ตรง จบแล้ว โอ้โห
Green. Par chance.
พาครับพาพา ถือว่าอยู่ตรงกลางๆนะอันนี้ อาจจะมีแบบไหลนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคตามนี้ อุ้ย
Good shot.
ฟึบฟึบฟึบลงไหมลงไหมโอ้โหเบาไปอีก กะยังไม่ค่อยถูกเลยอะ เรียบร้อยอีกรอบ โบกี้ แต่ว่า level up นะนะครับเล่นช่วงแรกๆก็จะแบบ level up ค่อนข้างบ่อยหน่อยนะฮะอ่ะแข่งเสร็จแล้วนะครับนี่แข่งเสร็จแล้วก็จะได้แบบว่าพวก อี เอ็กซ์ พี ของไม้ต่างๆมานะครับผมแล้วก็ได้เงินมาด้วยนะครับอ่าประมาณนี้นี่คือในส่วนของการแข่งขันนะครับแบบทัวร์นาเมนต์นะฮะอ่าเวลาจะเล่นรอบต่อไปก็เริ่มจะเสียเพชรเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมอืมถ้าแข่งเป็นแมตช์ก็นั่นแหละนะครับก็คือแข่งกับคนอื่นๆทั่วโลกเลยนะครับอันนี้เนี่ยโหมดนี้เนี่ยจะคือแข่งแบบครั้งเดียวนะครับผมก็คือหลุมเดียวรู้ผลเลยประมาณนั้นนะครับเนี่ยมันจะมี energy ให้เราใช้อยู่นะครับเวลาเข้าไปแข่งนะครับถ้าแข่งชนะก็จะได้จะได้ของตามที่เอ่อเนี่ยได้คะแนนตามนี้นะครับผมเนี่ยมันจะมีบอกอยู่เนาะมีระดับบอกอยู่ด้วยนะครับว่าเราระดับเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเนี่ยระดับมือใหม่นะสำหรับผมนะครับผมอืมประมาณนั้นนะฮะก็ยังไงก็ลองแข่งแล้วกันนะครับอันนี้ผมจะไม่ได้แข่งให้ดูเนาะอ่ามาดูแบบการแข่งขันอาชีพแล้วกันนะครับมากดเข้ามาครับอันนี้จะเป็นการเล่นกับบอทนะครับอืมโอเคมาเห็นป่ะมีดาวบอกด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ครับนี่มันจะมีเพชรมาแจกให้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราเล่นตามที่ตัวเกมมากำหนดมานะครับมันจะเป็นภารกิจบอกอยู่นะครับแล้วก็อันนี้จะมีโอกาส drop นะครับเป็นของนะครับเป็นไม้หรือว่าเป็นที่จะแบบเพิ่มความสามารถของตัวไม้อะนะครับผมอ่ะกดเข้าไปใช้ energy เหมือนกันนะครับนี่เข้ามาแล้วเล่นทั้งหมดสามหลุมเหมือนกันนะครับสำหรับเอ่ออันนี้นะฮะหมวดนี้จัดไปฮะ ในส่วนของการเล่นอันนี้เนี่ยนะครับ เล่นกับบอทเนี่ย เอ่อ เราสามารถกดข้ามได้เลยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นไปดูว่า เอ่อ ตัวบอทเนี่ยมันจะตียังไงอะไรแบบไหนนะครับ อืม เราสามารถข้ามได้เลย อ่ะ มา โอเค
Fairway.
ปึ๊บ จัดไป นี่ กดข้ามได้เห็นไหมฮะ แล้วมันก็จะมาอยู่กับเราแล้วนะครับผม ปรับไม้นิดนึงครับผม อ่า โอเคหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงกรีนครับผม ตี ปึ๊บ
Great shot.
ไปครับ นี่ เดี๋ยวต้องลงกรีน แต่โคตรแรงเลยนะเนี่ย พูดถึงอะ ดูดิ เห็นไหม เราต้องกะในส่วนของเวลาที่แบบลูกกอล์ฟอาจจะเด้งนิดนึงนะครับ บางทีมันเด้งเลยไกลมากอะ
Green.
อ่ะ กดข้ามไป
Birdie chance.
โอ้โห เบอร์ดี้ หลุมอยู่ค่อนข้างไกลอ่ะ มีสอนด้วยนะครับผม ค่า เอ ที อาร์ ของพัตเตอร์กำหนดระยะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม ขี้เกียจดูครับ เอาแบบกลางๆก่อนแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ อยู่ไกลมากฮะ อึ๊บ โอเค จัดไป
Great shot.
ถ้าลงนี่เทพมากเลยนะเนี่ย แต่ก็เกือบลงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห นิดเดียว แม่ ข้ามครับ นี่ จัดไป ปิ้ง อ่า นี่ ได้พามาครับ โอกาสได้เบอร์ดี้โคตรน้อยเลยสำหรับผม <laughs> อ่ะ โอเค จัดไปฮะ หลุมต่อมาครับผม พาห้าครับ หลุมนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า ลมส่งด้วยฮะ น่าจะได้เบอร์ดี้มั้งนะ
Good shot.
พาห้าเนี่ย ยิ่ง เอ่อ ไม้กอล์ฟตีไกลมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสนะครับ ได้คะแนนมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ อืม
Fairway.
โอเค สวย ข้ามไป เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มไม้ไม่ได้แล้ววะ ไป ครับเพิ่มไม้ไม่ได้ก็ตีตามนี้แหล้วครับผม
Great shot.
อ่า ใกล้อยู่ ใกล้อยู่ ปึ๊บ เกือบขึ้นกรีนเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ใกล้มาก
Fairway.
ข้ามครับผม นี่ เอาตามนี้เลย ฟึบ โอ้โห เบี้ยว
Good shot.
เฮ้ย ลง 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 โอ้ย นิดเดียว <laughs> มีภาพช้าให้ดู
Nice approach.
โอ้ ถ้าไม่เบี้ยวนี่น่าจะลงนะเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย
Birdie chance.
อากาศนิดนึงครับ โอเค ตามนี้ ปึ๊บ เราต้องเบอร์ดี้ สวยงามครับผม เบอร์ดี้แล้ว อ่า นี่แหละ แจ่มฮะ โอเค ตามนี้ครับผม อีกหนึ่งหลุมครับ พาสาม โอ้โห พาสาม เดี๋ยวก่อนนะ อ่า พาสามต้องตีแบบอย่างนี้เลย กะระยะให้แบบว่า อ่า ลูกเด้งหน่อยไหม ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ลองดู ฟึบ ไปครับ
Great shot.
ผมว่าเลยกรีนแน่นอน เฮ้ย ยังไม่เลย อ่า ได้ได้ได้ โอเค สวยงามครับผม แต่ว่ากรีนรู้สึกว่ามันจะแบบ โอ้โห
Green.
ค่อนข้างที่จะแบบเลี้ยวโค้งเหมือนนะเนี่ย
Birdie chance.
โอ้โห ดูดิ เอาละครับ กะไปฮะ ตีไปก่อนครับผมตอนนี้ ปึ๊บ อืม
Good shot.
ปึ๊บ อือหือ น่าจะเอาแรงกว่านี้หน่อย จบแล้วงานนี้ ตีขึ้นไป ปึ๊บ
Good shot.
Good job อุ้ยลง อ้าว ลงเฉย
Par.
ได้พา <laughs> โอเค เยี่ยมฮะ อ่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แข่งเสร็จแล้วนะครับผมนี่ อ่า แล้วก็จะได้ของ drop มานะครับ แล้วก็จะมี replay ด้วยนะ แล้วก็ อ่า เห็นไหม จะได้เพชรมานะครับ อืม เราทำอะไรแบบไหนที่ได้มาก็ตามนี้ครับ เพชรมันก็จะแจกมาให้นะครับผมประมาณนี้นะ นี่คือในส่วนของรูปแบบ gameplay คร่าวๆนะครับ ที่ผมมาเล่นให้ดูนะครับ ในส่วนของแมตช์เนี่ยก็ลองดูแล้วกัน แล้วก็มี clan league ด้วยนะครับ มันยังไม่เปิดนะฮะ ก็ต้อง เอ่อ อาจจะต้องรออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม อาจจะต้องเข้า clan หรือเปล่านะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเมนูด้านล่างกันนะครับ เมนูของตัวเกมก็จะมีเมนูจดหมายเนาะ อันนี้สำหรับแบบว่ามีของมาแจกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้กดเข้ามาดูไม้กอล์ฟนะครับ ไม้กอล์ฟนี่ก็คือเราสามารถที่จะมาปรับแต่งไม้กอล์ฟได้นะครับ เนี่ยกดเข้ามาดูเห็นไหม มีของที่เราได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็กดติดตั้งใส่เข้าไปนะครับ จะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับไม้ driver ของเราได้นะครับ แล้วก็ไอตัวพวกนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะมาทำการเสริมนะครับ เสริมพลังได้นะครับ เนี่ยกดใส่เสริมพลังเข้าไปแบบนี้ครับผม อ่า โดยการใช้เงินในเกมนั่นแหละนะครับ ในการเสริมเห็นไหมฮะ อ่า มันก็จะมีบวก อ่า บวกความแม่นยำ บวกเพิ่มเติมขึ้นนะครับ เอาเป็นบวกห้าแล้วกัน นี่ฮะ ประมาณนี้ครับผมเห็นไหม อ่า มันก็จะบวกมาให้นะครับ ของอื่นเราก็สามารถที่จะทำการบวกได้หมดนะฮะ เนี่ย เสริมได้หมดเลยนะครับผม อืม เสริมเรื่องพละกำลัง เสริมเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ใครที่เล่นมาก่อนก็อาจจะแบบ ดูดีหน่อยนะ เวลาไปแข่งกับชาวบ้านเขานะครับ ถ้าเล่นแรกๆ ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ เนี่ย อ่า เห็นไหมฮะ มันจะมีแบบ เอ่อ เอาไว้ใส่สำหรับไม้ driver หัวไม้ หัวเหล็กนะครับ เวท อ่า พัตเตอร์ อะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะฮะว่ามันเป็นของอะไรนะครับผม อืม เนี่ย บวกเข้าไป นี่ การโค้งครับ เสริมพลังการโค้งครับผม นี่ โอเค เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ เราสามารถถอดออกก็ได้นะครับผม อ่า แล้วก็เมนูตรงนี้จะเป็นเมนูการสร้างนะครับ ก็คล้ายๆกับระบบกาชานะครับ เราสามารถที่จะมาทำการแบบว่าใช้เงินในการซื้อตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยซื้อกล่องหรือว่าใช้เพชรในการซื้อกล่องได้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ ใช้เพชรในการสร้าง อ่า ลองดูแล้วกันนะครับ มีโอกาสที่จะ เอ่อ ได้ไม้นะครับ อืม อ่า ลองดูเนี่ย เอ่อ ต้องใช้เพชรเท่าไหร่ โอ้โห เยอะว่ะ ไม่ได้ละ เปิดไม่ได้นะครับ ถ้างั้นก็ เอิ่ม ใช้อะไรดีอะ ลองเปิดอันนี้แล้วกันนะครับ กล่องไม้กอล์ฟ หนึ่งหมื่น นะฮะ สามถึงห้า เอ่อ เอา หนึ่งหมื่น นะ สามถึงห้า ลองดูครับ กดสร้างได้ เอากล่องไม่เพียงพออีก ต้องไปซื้อกล่องที่ไหนวะเนี่ย หรือว่าต้องกดสร้างก่อนหรือเปล่า นะกดสร้างเอากล่องไม่เพียงพอโอ้จะหากล่องจากไหนเนี่ย แสดงว่า ตามที่ผมเข้าใจคือเราจะต้องไปหากล่องมาก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะสร้างได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องเอ่อไปเล่นอีกก่อนนะฮะตอนแรกผมนึกว่าสามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับ ไม่ใช่นะเออสรุปก็คือต้องไปแข่งก่อนแล้วก็ไปหากล่องมานะครับต่อมาอันนี้จะเป็นภารกิจนะครับ ผมก็ทำภารกิจตรงนี้ให้สำเร็จนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เพชรมานะครับ ต่อมานี่จะเป็นชุมชนนะครับ add พง add เพื่อนได้นะครับ clan นะครับสามารถที่จะเข้าไป clan กับชาวบ้านเขาได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นร้านค้าครับผม ร้านค้าตรงนี้ก็จะมีของมาขายตลอดนะครับ สามารถ refresh ในการใช้เพชร refresh ได้นะครับนี่เห็นไหมมีของขายตรงนี้นะครับ ของพิเศษต่างๆนะครับ เป็นแพ็กเกจแล้วก็ชุดตีกอล์ฟต่างๆนะครับผมใครที่แบบเป็นสายเติมก็มาเติมได้นะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะประมาณนั้นนะครับ ก็นี่แหละนะครับ ตัวเกมทั้งหมดคร่าวๆที่ผมนำมาแนะนำนะครับ ก็เป็นเกมแนวกอล์ฟที่แบบค่อนข้างสมจริง แล้วก็ภาพสวยทีเดียว ใครสนใจก็โหลดเล่นได้เลยนะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปเนาะ store ไทยนะครับ พร้อมทั้งมีภาษาไทยด้วยนั่นเองนะฮะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ ไปละ ไว้เจอกันครับผม สวัสดีทุกคนครับ